สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง getkawinn ค่ะ วันนี้เปิดเทอมวันแรก โอ้ยหนาวแอร์ที่ห้องหนาวมาก เกดไปอาบน้ำมาแล้วนะคะ ก็ แต่ยังใส่ชุดนอนอยู่เพราะว่ากลัวเสื้อเปื้อนตอนแต่งหน้าเนาะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเสื้อกัน วันนี้ก็คือจะมาแบบ แต่งหน้าไปมอแต่ชุดนักศึกษาไปมอคือเตรียมพร้อมสำหรับการไปมอในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะคะทุกคน ก็ไปเริ่มแต่งดีกว่า เดี๋ยวมันจะสายเอานะคะ เริ่มจากครีมกันแดดก่อน อันนี้คือเกดชอบมากใช้มาตั้งแต่แบบว่าม.5 ม.6 แล้ว แต่หมดแล้ว แต่จริงๆมีอีกอันนึงที่เกดชอบเหมือนกัน แต่ว่า วันนี้ไม่ใช้เพราะว่าเกดชอบอันนี้มากกว่านะ มันแบบ ในสัมผัสมันแบบบางเบาสุดๆ คือแต่งหน้าถูกหรือผิดวิธีก็ไม่รู้นะ แต่ว่าแบบ ก็คือ ปกติเกดแต่งอย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้ผิดหรือถูก ทุกวันนะคะต้องลงกันแดดก่อนนะ เพราะว่าแดดที่ประเทศไทยคือมันร้อนมาก ต่อให้เป็นหน้าหนาวหน้าฝนหน้าอะไรก็ตาม คือมันร้อนมาก แล้วแบบว่ามันจะแผดเผาผิว ซึ่งตอนนี้เกดรู้สึกว่า ผมมันเกะกะ ขออนุญาต คาดผม เล็กน้อยนะคะ นี่เกดก็ไปซื้อมาได้ตก อันนี้คือมันตกเกดมาจากแบบ มินิโซอะไปต่อ ตอนนี้คือหนาวแต่ก็เบาแอร์แล้วเรียบร้อย คือตอนแรกไม่เมาไม่เมาเลย ไม่เบา ก็ไม่รู้ว่าจะทนอยู่ไปทำไมนะคะ แล้วแบบการแต่งหน้าของเกดก็อาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นๆ ซึ่งพอเกดแต่งตามใจ ไปที่คอนซีลเลอร์นะ ใช้อันนี้มานานแล้ว ของ Maybelline ทำไมปากต้องแบบนี่ตามอะคือขอหันไปทางนี้นะ เพราะกระจกนี้ ถามว่ามีไหมที่แปรงเกลี่ยคอนซีลเลอร์อะเกดมีนะ แต่ว่า ขี้เกียจหยิบ ก็เลยใช้นิ้วเลยแล้วกัน มันง่ายสุด คือปกติเกดจะไม่ค่อยใช้รองพื้น เพราะว่าบางทีมันหนักหน้าแล้วเราขี้เกียจแบบ ล้างถูๆหน้าขนาดนั้นใช่ไหม ก็เลยแบบว่า ไม่ใช้คอนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช้คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์ไม่ใช้ไม่ได้ เพราะว่าสำคัญมากใต้ตา ไม่งั้นมันจะดูโทรมเลย ไม่ใช้รองพื้น ส่วนลิปมันวันนี้เกดจะใช้เป็นของอันนี้ เอาจริงๆคืออันเนี้ย คือของ DHC ใช่ปะ <coughs> ช่วงม.4 ม.5 ใช้บ่อยใช่ปะ แต่รู้สึกว่า มันไม่ค่อยเห็นผลสำหรับเกดเท่าไหร่ จนเมื่อคืน แบบเหมือนปากมันแห้งมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันอยู่ใกล้สุดก็เลยหยิบมา พอหยิบมาเสร็จปุ๊บใช่ปะ มันแบบ มันดีอะ แต่คือทาแบบไม่ต้องไปกัก ไม่ต้องไปห่วง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดนะ คือโบกไปเลย โบกแบบโบกอะ แล้วคือตื่นมาปุ๊บ คือปากที่แตกอยู่คือชุ่มชื้นมาก ก็เลยแบบตอนนี้ติดใจกลับมาใช้อีกแล้ว ปกติใช้วาสลีนไง เราเพิ่มดั้งดีกว่า เพิ่มดั้ง ไปลงแป้งจ้า เพิ่มความชมพูชมใจให้ใบหน้า ปัดไปก่อนเดี๋ยวมันจะอ่อนเอง เขียนคิ้ว ที่เขียนคิ้ว หาย หาก่อน แบบพูดเลยว่าที่เขียนคิ้วเรามันไม่สมประกอบแล้ว ตา มาที่ตากันต่อ วันนี้จะแต่งแบบ ชมพูชมพูน้ำตาลน้ำตาล ชมพูชมพูน้ำตาลน้ำตาลมันได้ปะวะไม่ออกชมพูเลย จบ ขอบตาล่าง หัวนี้ จากนั้นก็จะใช้นี้นะคะ สีออกแดงๆ ก็เป็นอีกรอบนึง แล้วก็กรีดอายค่ะ เพราะว่า คือตอนนี้เกดไปต่อขนตามาแต่ว่า คือมันหลุดไปเยอะแล้วแหละ เพราะว่าต่อมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วใช่ปะตั้งแต่เดือนธันวาไม่ยาวไม่มีแรงเลย ที่กรีดขนตาแล้วไม่มีอะไรยากค่ะ มันไม่คมก็ใช้เล็บ ก็ได้อยู่ ต่อขนตา glitter กรีดใจ คือเราจะพลาดไม่ได้เรื่อง glitter แบบ มันต้องได้ มันต้องมีเนาะ ได้ตาก่อนเลย เสร็จแล้ว โอ้ยลืมไฮไลท์ ไฮไลท์ ดูสภาพไฮไลท์ดิฉัน คือมันตกแล้ว มันก็เลยอย่างนี้ แต่ว่าชอบมากเลย มันไม่มีแล้วอะหรือถ้ามันมีอะบอกฝากทุกคนบอกทีนะแบบ คือรู้สึกว่าไปทีไรก็ไม่เจอ ซึ่งฉันชอบอันนี้มาก แบบว่า มันเห็นปะ ไม่ต้องพูด ดู คือมันวิงอะพอจบ เสร็จเพียงเท่านี้วันนี้นะคะ ก็พี่ยังไม่หลุดยังไม่หลุด ลืมปัดคิ้วสีน้ำตาลนะจ๊ะ ได้อยู่ปะได้อยู่ ถามใคร ไปค่ะ จากนั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ ใส่เป็นเชิ้ตกับกั๊กแล้วก็กระโปรงนักศึกษา แล้วก็ตอนนี้เรามาจมูกเตรียมความพร้อมครับร่วง วันนี้หยิบจับอะไรร่วงไปหมด พร้อม ออกเดินทางได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จบ Get ready with me เรียบร้อย เจอกัน ไปมองแล้ว บ๊ายบาย